กลับมาพบกับแพรกับพี่หมอในช่วงที่สามของรายการกับช่วงของจอดคุยค่ะ
ก็สำหรับช่วงนี้นะครับเราก็ต้องยังเกาะกระแสนะครับของรถเพื่อการพาณิชย์อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผม
อือหือ และช่วงนี้นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะพี่หมอคะ
ก็ต้องบอกนะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของวงการก่อสร้างนะฮะเพราะว่าในช่วงนี้ต้องบอกว่าทางวงการก่อสร้างเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของรถเพื่อการก่อสร้าง
อือหื อ ค่ะ
Truck for Construction ด้วย
อืมน่าสนใจมากๆเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยในช่วงนี้นี่แพรขอตามพี่หมอไปดูด้วยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่เมืองทองนะฮะในงานสถาปนิก ห้าหก นั่นเองนะครับและข้างหลังของผมนี่คือบูธของ Truck for Construction เองและตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณธวัชชัยสถานะสถาพรผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทฟูโซทรัคประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับรถข้างหลังผมนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้ในการก่อสร้างใช่ไหมฮะ
ครับผมเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเราเน้นสำหรับกิจการที่เกี่ยวกับก่อสร้างโดยเฉพาะนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่บรรทุก เพื่อ
งานก่อสร้างใช่ไหมฮะ
งานก่อสร้างเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุต่างๆวัสดุก่อสร้างต้องบอกว่า
ใช่ ครับผม
ให้ความคล่องตัวด้วยนะฮะต้องบอก
ใช่เน้นเรื่องความคล่องตัว
ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงในเรื่องของสมรรถนะนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ก็รุ่นนี้ของเราเนี่ยมีขนาดแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับแล้วก็พิกัดบรรทุกเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ ตัน
โอ้โห
นะครับคือเน้นเรื่องการบรรทุก สำหรับกิจการก่อสร้าง ความคล่องตัวทั้งหลายนะครับ
ก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารถคันนี้นะฮะใช้ในเมืองที่ค่อนข้างที่จะมีถนนหนทางที่ค่อนข้างแคบใช่ไหมฮะ
เหมาะเลย ครับใช่ครับ
ก็รถคันนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะที่สุด
ครับ รุ่นนี้เราดีไซน์มาสำหรับงานที่ ตามซอกซอยทั้งหลายนะครับรถที่ใช้ในร้านค้าที่เป็นวัสดุก่อสร้างสามารถใช้คันนี้เนี่ยไปส่งลูกค้าตามซอกซอยได้เลย
ครับผม
นะครับ
และนอกเหนือจากตัว product ข้างหลังผมตรงไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรฮะ
รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น เอฟ อี เจ็ดหนึ่ง นะครับ เอฟ อี เจ็ดหนึ่ง ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า
ครับผมแล้วก็นอกเหนือจากตัว เอฟ วี เจ็ดหนึ่ง เนี่ยครับผม
เรายังมีรุ่นที่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับเป็นรุ่นที่ ใช้สำหรับ งานก่อสร้างที่เป็นขนาดใหญ่ด้วยที่เป็นรถสิบล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบล้อดัมขนาดสองร้อยสี่สิบแรงม้ากับสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า
ครับผม โอ้โห
นะฮะ รวมถึง ปีนี้เนี่ยเรากำลังจะเปิดตัวรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นที่เป็นขนาดสามร้อยแปดสิบแรงม้า
ครับผม
นะครับเพื่อรองรับงานเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับ เอ อี ซี โดยเฉพาะในอีกสองปีข้างหน้า
โอ้โห
สำหรับการวิ่งทางไกลด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้พูดคุยแล้วนะว่าในส่วนของตัว Product ของบริษัทฟูโซเนี่ยสามารถที่จะรองรับในเรื่องของการขนส่งแล้วก็ในเรื่องของการก่อสร้างนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะที่สูง
ครับ
นะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าในปลายปีเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนิดนึงแล้วกันนะฮะในปลายปีเห็นบอกว่าจะเป็นตัว
ครับผม
Product ตัวไหนฮะที่
ฮะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอ อี ซี ด้วย
คือปลายปีนี้เราจะมีเนี่ยรุ่นที่เป็นรถหัวลากที่เป็นเฟืองเร็วนะครับเฟืองเร็วหมายความว่าเราเน้นเรื่อง
ครับผม
ความประหยัด
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น สิบล้อนะครับสิบล้อที่เป็นสำหรับบรรทุก นะครับซึ่ง เน้นทั้งทางด้านประหยัดน้ำมันแล้วก็เน้นทั้งน้ำกำลังด้วยนะครับเรามีให้เลือกลูกค้าเลือกตามใจชอบเลย
อืม
นะฮะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นนะฮะเห็นบอกว่าไอตัวที่เป็นเฟืองเร็วเนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดมากกว่าเดิมด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องความประหยัดอยู่แล้ว ประหยัดมากกว่าเดิม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
โห
นะฮะซึ่ง ลูกค้าจะต้องติดใจในรุ่นนี้แน่นอนนะครับ
อือหือ คุณผู้ชมครับก็นะฮะก็เป็นตัว Product ของทางฟูโซนะครับที่จะออกในปลายปีนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ปลายปีนี้ครับ
แน่นอนนะครับผม
แน่นอนครับ
เดี๋ยวให้คุณธวัชชัยช่วยสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทางบริษัทฟูโซเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปต่อยอดหรือว่าสนับสนุนกับวงการก่อสร้างไงบ้างครับ
ครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจเนี่ยเรามีรถบรรทุกตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับงานก่อสร้างขนาดเล็กร้านค้าวัสดุจนถึงลูกค้ารายใหญ่ที่ต้องการรถที่เป็นสำหรับ งานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆก็มีนะครับงานบรรทุกหินบรรทุกทรายเรามีครอบคลุมทุกทุกขนาดเลย นะครับเพื่อตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ
ครับผมก็ตั้งแต่นะฮะเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กจนถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่แล้วก็เป็นรถมิกเซอร์ด้วยนะฮะ
ครับ มิกเซอร์ก็มีครับ
ก็ต้องบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการก่อสร้างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยสถานะสถาพรผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทฟูโซทรัคประเทศไทยจำกัดด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
แหมพี่หมอคะแพรว่านะคะในช่วงของหน้าฝนก่อนปลายปีเนี่ยในวงการก่อสร้างนะคะแล้วก็รถยนต์เนี่ยต่างจะต้องเร่งทำงานกันแล้วละค่ะแล้วก็การทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้มีความประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยละค่ะพี่หมอคะ
ครับผมก็ต้องบอกนะฮะว่าวงการก่อสร้างเนี่ยจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะฮะถ้าเกิดขาดรถเพื่อการพาณิชย์ที่ใช้ในการขนส่งนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งปูนทรายหินอะไรอิฐต่างๆนะฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะ แน่นอนค่ะรับรองว่าวงการนี้นี่บูมอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ค่ะ